วันนี้จะมาชี้ช่องทางรวยในช่วง closed beta กันนะครับสามารถสร้างเงินเป็นล้านได้นะครับภายในวันเดียวนะครับผมซึ่งวิธีนี้นะครับผมก็ได้มาจากคำแนะนำของคนที่มาดู live stream นั่นเองนะครับเขาสามารถสร้างเงินได้เป็นล้านๆเลยนะครับภายในวันเดียวเลยนะหลังจากที่เปิด ซี บี ที มาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับง่ายๆเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะครับคุณจะต้องมีตัวพ่อค้าแม่ค้าก่อนหรือว่าอาชีพ merchant นั่นเองเพราะว่าอาชีพ merchant นะครับมี skill นี้อยู่ครับนี่ครับผม skill overcharge นะครับ overcharge เนี่ยง่ายๆคือเอาอะไรก็ได้นะครับไปขาย เอ็น พี ซี ได้แพงกว่าปกตินะครับถ้าอัพเต็มสิบจะบวกขึ้นมาอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยเช่นเรามีของที่ขาย เอ็น พี ซี ได้ราคาหนึ่งร้อยเซนีถ้าเรามี skill นี้ที่เลเวลสิบนะครับเราก็จะขายได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เซนีนั่นเองแล้ว item ที่มีมูลค่ามากๆเลยนะครับในช่วง ซี บี ที นี้ที่สามารถขายให้ เอ็น พี ซี ได้นั่นก็คือเค้กนั่นเองครับเค้กเนี่ยจะ drop จากเจ้า monster กิจกรรมนะครับเค้กจะขายให้ เอ็น พี ซี ได้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย เซนีถ้าเราใช้ไอ้เจ้า skill overcharge นี่นะครับเอาไปขายให้ เอ็น พี ซี นะครับเราจะขายได้ในชิ้นละ หนึ่งพันแปดร้อย เซนีแต่ที่นี่นะหลายๆคนก็น่าจะสงสัยแล้วใช่ไหมว่าแล้วเขาไปเอาเค้กมาจากไหนเยอะแยะล่ะคือเราสามารถตั้งร้านค้ารับของได้ครับร้านค้ารับของนะครับก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับสังเกตไหมครับเขารับเค้กอยู่นะฮะเห็นไหมฮะนี่นะครับเขาจะรับไปที่ในราคา หนึ่งพันหกร้อย เซนีนั่นเองนะครับซึ่งผมก็มีอยู่อันหนึ่งนะปกติเราจะขายได้ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมครับเขาก็มารับไปในราคา หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆแล้วก็เอาไปขายให้ เอ็น พี ซี เองในราคา หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองเขาก็จะได้กำไรต่อชิ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจสร้างพ่อค้าอะไรแบบนี้นะครับเขาก็เอาขายไปเถอะ หนึ่งพันหกร้อย อะไรประมาณนี้นะแล้วคนนี้เขาก็ไปขายต่อได้ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองซึ่งแน่นอนครับในช่วง ซี บี ที เนี่ยคนเล่นมันเยอะมากนั่นเองนะครับเค้กก็เลยมีปริมาณการ drop ลงมาที่เยอะมากๆเลยแล้วก็มาขายให้พวกพ่อค้าเหล่านี้นะครับเขาก็จะเอาไปขายให้ เอ็น พี ซี ต่อได้เงินวันหนึ่งเนี่ยเป็น M แบบง่ายๆเลยครับผมซึ่งวิธีการตั้งร้านรับของนะครับก็ไม่ยากเลยเพียงแค่คุณเป็นพ่อค้าหรือว่าแม่ค้านะครับที่มี skill ตั้งร้านเลเวลหนึ่งนะครับหรือว่า skill ที่ชื่อว่า vending อ่าแล้วก็มาคุยกับตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ purchasing team นะครับผมตัวนี้คุยกับเขานะครับเมื่อเรามี skill ตามความต้องการของเขานะครับเขาก็จะสอน skill ตั้งร้านรับของให้ซึ่งเจ้า skill ตั้งร้านรับของนี้นะครับจะอยู่ในหมวด skill อื่นๆนะครับเช่นถ้าเราเปิดมาเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดตรงนี้นะครับผมเราก็จะสามารถที่จะไปเปิดร้านตั้งรับของได้แล้วครับเพียงเท่านี้เองง่ายๆส่วนวิธีหาเงินง่ายๆอีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือ skill discount ของพ่อค้าแม่ค้าอีกแล้วนะครับเมื่อกี้เราขายของได้แพงขึ้นใช่ไหมคราวนี้เราก็รับซื้อของได้ถูกขึ้นครับใน rate ที่เลเวลสิบเนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ทำกำไรได้ง่ายที่สุดและคนซื้อเยอะที่สุดเลยก็คือพวกยาปั๊มยาเร่งอะไรต่างๆนี่นะครับเราซื้อถูกลงในราคา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาขายนะครับในราคาที่ถูกกว่าที่เราไปซื้อจาก เอ็น พี ซี นิดนึงนะครับก็จะมีคนมาซื้อไปเราก็สร้างกำไรเบื้องต้นได้ง่ายๆแล้วครับเมื่อใช้ควบคู่กับสอง skill นี้นะครับจะสามารถสร้างเงินได้อย่างมากเลยและเทคนิคนี้นะครับยังนำไปใช้ตอนที่เซิร์ฟเปิดจริงหรือว่า Open Beta ได้ด้วยนะเพียงแต่ว่าในช่วง Open Beta อาจจะไม่มีเค้กนั่นเองครับแต่ก็สามารถที่จะไปใช้กับขยะอื่นๆในเซิร์ฟเวอร์ได้ทุกอย่างเลยนั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยละกันนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาอีกแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ